ขโมยป่ะ ไม่มีแผ่น
พี่หมู พี่หมู
รถเป็น รอก่อนเก่งขึ้นแล้วกด
ไว้หันมาทางนี้หน่อย
นับดูดิจะได้กดพร้อมกัน
ช้าๆไหนมารีบหันไปทำไม
รอตอนเช้าไหม
เยอะ
ไม่ทัน
ตอนเช้าเพิ่งนี่เพิ่งตื่นไง
นิ่งๆแป๊บนึง
นิ่งๆเลยมันมืดไป
ไม่ได้ด้วย
มองไม่เห็นตาเลยอ่ะ ตาบวมจัง
กับหลังหันไปสุขภาพเลยถ่ายไปถ่ายเดียว
นี่
พี่แขกไม่ถ่ายเหรอ
เดี๋ยวเขาก็อยู่ในไลน์เยอะแยะหมดอ่ะ
ไม่ลืม
เดียว
เขานั่งแท็กซี่กลับเหรอ
ทุกท่านจะไม่คุยอะไรกันเลยใช่ไหมคุยไม่ได้ หนึ่งสองสาม ได้ ไม่ได้ หนึ่งสองสาม
ไม่ร้องไห้เลยนะ
แล้วแบบนี้
อะไร ทำเก่ง
ไว้ มาม่าบอกว่ามาม่าแปลกใจว่าทำไมไว้วิ่งอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
วิ่งเอาหน้านางมาตูดแอน
ใจมันไปไง
เออมาม่าถ่ายเดี๋ยวน้องเลยดิ ไม่ใช่วิ่งวิ่งเนี่ยเอาหน้า เอาอกแอน
เนี่ย
แล้วก็ตูดแอนแอน
อันนี้มันแมนไปวิ่งวิ่งไม่แมนขนาดนี้
เออไปวะรีบอ่ะ
ไม่ใช่รีบอ่ะ
แต่รีบตรงๆมันก็แปลกๆ
ปิดแล้วตั้งแต่ในบ้านแล้ว
เขารีบเขาหน้าเหรอ
วิ่งไป
วิ่งกันอย่างระเยง
คือรีบไป
ตรงยาว
มาถ่ายกับน้อง
พรุ่งนี้สอบ
อ่านหนังสือจบยัง
ตายตาย
โอ้ยพรุ่งนี้สอบ
ไอ้ที่นั่งบนเตียงมันอ่านหนังสือกันเหรอ
เอาเอ๊ะ
เล่นเกมใช่ไหม
อ่านบ้างยัง
เออ
อ่านยังเตรียมพร้อมยัง
กลับไปต้องไปจำอีก
ต้องไปจดใหม่ ทำไมกล้องไม่ชัดเลย
กี่โมงพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งสบาย
บ่ายโมงครึ่งเหรอ
Yeah
ตื่นมาบ่ายโมง
ให้ม้ามาถ่าย
ตื่นมาบ่ายโมง
เดท11เหมือนเดิมนะมา
อะไม่อ่านหนังสือเลยเหรอ
โอ้โห
เออเขาต้องตื่นมาอ่านตี 5นะมันถึงจะจำดีนะ
อ่านตอนเช้าอะจำดี
กลับไปรีบนอนแล้วก็ตื่นใช่กลับไปรีบนอนแล้วก็ตื่นตี
เหรอ
5มาอ่าน
ใบ ใบสมองปลอดโปร่งตอนกลางคืน
ตีห้าไม่ตื่นก็อดอ่านไงต้องดูตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ดูวันนี้ก่อนแต่เที่ยงคืน
อ๋อเหรออ่านตอนเช้าจำดีเหรอ
อ่านตั้งแต่เมื่อคืน
เออดูถึงเที่ยงคืนแล้วนอนแล้วตี 5แล้วตื่นมาอ่านอีกรอบ
วันนี้ป้าไม่มา ทำไมไม่ใครดูแบบ
สาวกระเป๋าพิมพ์ภาษา
เฮ้ยมันต้องเช้ามากๆหรือเปล่าถึงจะจำดีอ่ะ
ใช่ต้องหัวรุ่งอ่ะ
ก็ตื่นมาสดใสความจำ
ไม่ไหวอ่ะอย่างนั้น
ตื่นหัวเช้าอ่ะ หัวรุ่งตลอดอ่ะ
ไม่ไบร์ทต้องจำกลางคืนแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะจำได้
แล้วตื่นมาลืม
เอาละ
ลืมฝันเหรอ
ชาติ ไปแล้ว
จำเนี่ย
เดี๋ยวด้วย
ตังค์
เดี๋ยวด้วยพูดด้วย
แสงมันไม่ค่อยดี เดินไปถ่ายหน้าห้อง